ก้องซด
พชร์มู เอานี่มาเลยจากครับ ผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนนะครับแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับมาเป็นมาร่วมทำบุญกันวันนี้ต้องขอต้อนรับดรสายสมวงศาสุรักษ์นะฮะประธานมูลนิธินะครับสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะน้อง
ครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีน้องอุ้มอิ่มด้วย
แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับนะฮะน้องอุ้มอิ่มด้วย
น้องอะไรนะน้องอุ้มอิ่ม
อุ้มอิ่มค่ะ
อุ้มอิ่มใช่ไหมอุ้ยน้องอุ้มไหว้สวยมากเลย
ใช่
สวัสดีครับนะฮะ
ครับผมมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยเนี่ยในพระบรมราชินูปถัมภ์เนี่ยนะครับเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือ ดูแลด้านด้านใดบ้างครับ
ดูแลน้องที่พิการสติปัญญาค่ะซึ่งมีใน
ครับผม
อ๋อ
หลายระดับอะค่ะ
ฮะ
ครับ
ระดับอย่างมากที่พูดไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จนกระทั่งถึงโตโดยเราเนี่ยพยายามพัฒนาศักยภาพตั้งแต่การช่วยเหลือตัวเองให้พูดได้ให้รับประทานอาหารได้ถ่าย
อืม อืม
ได้บอกอะไรต่างๆนะคะ
อ๋อก็คือใช้ชีวิตประจำวันด้วยตนเอง
ครับ
ด้วยตัวเองได้เราเราก็มีหลายๆศูนย์แล้วก็มีโรงเรียนด้วยค่ะ
ได้ใช่ไหมฮะ อ๋อมีโรงเรียนด้วยใช่
มีโรงเรียน
อืม
ไหมครับ
ด้วยค่ะตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกแล้วก็ส่งไปศูนย์ฝึกอาชีพส่งไปศูนย์ต่างๆเพื่อจะได้เรียนกศน
ครับ ครับ
แต่กว่าจะจะพัฒนาได้ขนาดนั้นเนี่ยค่ะลำบาก
อ๋อ
อืม
มากน้องอุ้มอิ่มเนี่ยค่ะคืออยู่กับเราตั้งแต่ห้าขวบ
จริงเห
อืมเห็น
ค่ะใช่ค่ะ
รอ
บอกน้องน้องอุ้มอิ่มนี่ชงกาแฟเก่งมากอืม
จบปหก ได้ค่ะเดี๋ยวนี้ประจำอยู่ร้านปัญญาคาเฟ่ที่สำนักงานใหญ่สี่แยกราชเทวีค่ะ
เหรอครับ นะคือของบนโต๊ะเนี่ยที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยเป็นฝีมือของน้อง
อ๋อ
ค่ะจากหลายสาขา
อ๋อ
ๆจากหลายสาขา
อย่างหมวกเนี่ยค่ะก็มาจากอุดรเพราะอุดรเนี่ยจะมีผ้าขาวม้าเยอะอะไรเงี้ยทั่วประเทศค่ะ
ใช่ ทั่วประเทศทั่วประเทศเนี่ยนี่มาจากอุดร
ใช่
อ๋
นะเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะค่ะ
อ
ค่ะ
นะก็ช่วยทำบุญกัน
ปอมปอมนั่นก็มาจากเชียงใหม่ค่ะมาจากศูนย์เหนือ
อ๋ออันนี้มาจากเชียงใหม่เหรอฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าพี่พศหิวกาแฟไหมผมหิวกาแฟแล้ว
อ่าลองชงหน่อยสิลูก
อ่ะน้องอุ้มยิ้มทำในระหว่างที่น้อง
น้อง
ทำได้ลูก
ยิ้มคุย
น้องพี่หิว
ทำลูกทำ
เราก็
หิวกาแฟ
ไปเลยลูก
มาโชว์
จังเลย
หลายๆอย่าง
ของกันดีกว่านะครับสามารถสั่งได้เลยเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ก่อน
ค่ะ
ครับผม
เผื่อผู้ผู้ดูรายการแล้วก็ร่วมกันทำบุญนะครับให้กับน้องๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังยังขาดแคลนอีกหลายๆ
นะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างนะครับช่วยๆกันนะเพราะว่าเอ่อ
ครับ
น้องๆที่ที่แบบว่าเอ่อทำอะไรไม่ได้เนี่ยเพราะต้องเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยสอนทำให้น้องทำกันทำเป็นน่ะพูดง่ายๆนะฮะก็อยากสนับสนุนก็โทรไปที่เนี่ย
ครับ ใช่พี่พศเนาะ
เอ่อมีเบอร์ธนาคารก่อนนะถ้าใครจะโอนเงินก็โอนเข้าไปเลยนะฮะ
ได้ครับธนาคารกสิกรไทยนะครับสามารถโอนได้ที่บัญชีนะครับ
ที่ ใช่
ศูนย์ สี่ เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด หก เจ็ด นะครับ
ให้เขาถ่ายรูปดีกว่า
อ่าแคปเลยแคปเลย
ถ่ายรูปปึ๊บแล้วก็สแกนแล้วก็โอนเลยนะครับส่วนใครสนใจสินค้าที่วางอยู่บนโต๊ะนี้ก็
ครับ
ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง ห้า นะครับหรือว่า ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก แปด หนึ่ง สอง เนี่ย ถ่ายรูปแล้วก็โอนได้เลยเพราะว่าเออเรามาช่วย
ช่วยกันถือว่าช่วยกันเนาะพี่พศเนาะ
ช่วยกันช่วยกันทำบุญนะให้ให้น้องๆร่วมร่วม
นะครับ
ชาติของเรา
ใช่ฮะ
ร่วมชาติร่วมอะไรนะ
ก็คือ
ร่วมโลก
เรื่องของเรานะครับก็คือจริงๆน้อง
เออให้มีความสุขกันไหนๆเราเราอยู่ทางบ้านแล้วเราดูรายการแล้วเรามีกินมีและอันนี้ก็เอามาเอาเงินมาช่วย สนับสนุนมูลมูลนิธินี้ด้วยอ่ะมีหลายอย่างเลยนะ
ใช่ครับ
ใครสนใจจะซื้อก็มีนี่อาหารก็มีเอาอาหารก่อนดีไหม
ครับผม อ่า ได้เลยพี่พศอาหารก่อนเลยนะครับ
นะครับนี่อาหาร
อาหารนี้เป็นจากศูนย์ฝึกอาชีพค่ะศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคารน่าทานมากค่ะ
เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะฮะมี ทำสดใหม่โอ้
อ๋อ
ใช่
โหเกี๊ยวกุ้ง
ค่ะ
อย่างนี้ อย่างนี้ราคาราคา
เกี๊ยวกุ้ง
ถ้าเกี๊ยวกุ้งล้วนเนี่ยหกสิบบาท
ตัว
ครับ
กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะใช่แต่
เบ้อเร่อเลยน้องเห็นไหมเออคุณผู้ชมทางบ้านเห็น
อ่า
ถ้าเป็นเกี๊ยวหมูสี่สิบ
ไหมใคร ใช่สั่งไปทำได้ทานได้
อ๋อ เกี๊ยวหมู สี่สิบบาทนะครับ สี่สิบ
อืม
ห้าสิบหกสิบ
นี่เกี๊ยวกุ้งนะ
นะครับสามารถทานได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โทรไปสั่งได้ที่
นะหุ้ย
ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง ห้า นะครับเนี่ยอันนี้อันนี้อะไรเกี๊ยวหมู
เกี๊ยวหมู
เนี่ย
คุณผู้ชม
น่าทานมากเพิ่งออกมาจากเตาร้อนๆเลยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม
เกี๊ยวหมู สี่สิบบาท
ค่ะ
สี่สิบบาทพี่พศสี่สิบบาท
สนับสนุนกันช่วยๆกัน
น้ำจิ้มเขาจะแซ่บค่ะ น้ำจิ้มจะอร่อยมากค่ะ
ใช่ อร่อยอร่อยนะฮะ
ครับ
นักเรียน เอ่อ น้องๆจากศูนย์ช่วยกันทำกับครูกับพี่เลี้ยงค่ะ
อืมใช่
อ๋อ
ใช่ แล้ว pre-order นะคะ เราทำตามสั่ง
อืม
เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเหลือแล้วไม่รู้จะไปขายใคร
เดี๋ยวมันเสีย
<laughs>
แต่สั่งไปเธอคุ้มแล้วก็นี่
ค่ะ
ครับ
สาคูไส้หมูนี่ท่านผู้ชม
สาคูไส้หมูค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับลอง
อันนี้ราคา ห้าสิบบาท
ลองโทรเข้าไป
ค่ะ
ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง ห้า นะครับแล้วยังมีอาหารอีกหลายอย่าง
ค่ะ
ครับ
นะครับอาหารอีกเยอะแยะใครอยากไปสั่งอะไรลองโทรเข้าไปคุยดูแล้วก็อยากสั่งอะไรไปทานก็สั่งนี่ไข่เค็ม
ใส่ให้เต็มสิลูกใส่ให้
ไข่
ไข่เค็มก็ทำ
เต็มใส่ให้
เค็ม
เอง
เต็มสิ
อ๋อ
ไม่เต็มเทให้เต็มสิลูก
นะครับนี่ไข่เค็ม
อ่า
ราคาเขาไม่แพงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเบรกต่อไป
ค่ะ
นะครับเราจะมาแนะนำสินค้าที่น่าใช้อย่างเช่นกระเป๋าใบนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
อุ้ยกระเป๋าดีมากนะพี่พลเนาะ
อืม นะฝากคุณแม่คุณน้องคุณพี่หิ้วไปเออสวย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 
นะฮะ นี่แบบนี้ นะฮะ
นะครับ
ได้เลยครับ
ก็อืม
สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะสามารถโทรไปที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง ห้า ได้เลยครับ หรือว่าแอดไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ หรือใครจะร่วมบริจาคนะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจออีกทีหนึ่งที่ธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมบริจาคกันได้เลยนะครับไม่ไม่ต้องเอาสิ่งของก็ได้ร่วมกันทำบุญเพราะว่ามูลนิธิต้องการเอ่อเอาสนับสนุนเอาเงินไปเรียนหนังสือให้น้องสอนน้องทำนู่นทำนี่นะครับ
ครับ ครับ ครับผมเนี่ย ครับ นะฮะ
ก็ก็บริจาคกันไปได้เลยนะฮะร่วมร่วมทำบุญกันเพราะว่า
ได้เลยฮะ
ผสมให้พี่พศชิมดูสิลูก
นะอันนี้น้องน้องอุ้มทำกาแฟ
อันนี้กาแฟกาแฟ
กาแฟเสร็จ
โอ้
เย็นค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะ
น้องต้องให้เยอะอีกนิดได้ไหม
ทำไมใช่ลูก ทำไมเทน้อยแล้วลูก
กาแฟ
อ่านี่กาแฟ
น้องจะเก่งทางด้านชงแต่จริงๆน้องต้องให้เยอะกว่านี้นะ
ใช่ ทุกทีให้เต็มทำไมวันนี้ให้น้อยอะลูก
เทไม่เต็มใช่ไหม
คุณแม่ก็งงอยู่เนี่ย
อืม อ่ะ
นี่ไง หวานน้อย หวานครึ่งหนึ่งนะฮะ
อืม
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาแนะนำสินค้าสวยๆจากมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับเดี๋ยวเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับผมอย่าลืมบริจาคกันนะครับ
ก้องซด
พชร์มู
ก้องซด
พชร์มูท่านผู้ชมเกี๊ยวกุ้ง
เฮ้ยพี่พศ
จับใกล้ๆหน่อยเออ
โอ้โหตัวเบลอเลย
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นี่
นี่ฮะ โอ้โห
นี่
น่าทานมาก
เออ
พี่พศต้องชิมแล้วแหละ
ต้องชิม
ต้องชิมแล้วแหละ
นะสั่งได้เลยมีเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูสาคูไส้หมูแล้วอาหารเยอะแยะโทรไปศูนย์
สาคู
สอง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง ห้านะครับร่วมกัน
ครับ
ทำบุญนะครับแล้วก็บริจาคให้กับมูลนิธิช่วยเหลือคนปัญญาอ่อนเอ้ยช่วยคนปัญญาอ่อนนะครับเหลือไม่เอาแล้ว
ครับ นะฮะ
นะครับแห่งประเทศไทยนะอ่ะลงหมดแนะนำดูเซตสินค้าอื่นๆนอกจากอาหารแล้วเดี๋ยวพี่ชิมเกี๊ยวกุ้งก่อน
ได้เลยฮะ คุณผู้ชมสินค้ามีเยอะมากมายนะครับ อย่างที่บอกไปครับ คือสินค้านี่คือมาจากทั่วประเทศเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็น สิบเอ็ด ศูนย์ สิบเอ็ด สาขาค่ะ
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ดีไหมพี่พศดีไหม
เดเด
น้ำจิ้มแซ่บ
คุณผู้ชมหกหกสิบบาทเองนะที่พี่พศชิมอ่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้ยเนื้อกุ้งแน่น
อันที่คุณพจน์ชิมนั่นห้าสิบ
กุ้งตัวเบ้อเร่อเหรอ
เพราะว่าผสมหมู
ๆอ๋อห้าสิบ
กุ้งกับหมู
อ๋อ
แต่ถ้ากุ้งอย่างเดียว หกสิบค่ะ
จริงเหรอ
มีกุ้งกับหมูอ่ะนี่หมู
ใช่ค่ะ นั่นกุ้งกับหมูแค่ห้าสิบ ค่ะ
อุ้ยราคาดีมาก
อืม
ค่ะ
อ่ะบอกไปก่อนอย่าพูดเมาส์
ค่ะ อันนี้
<laughs>
รองเท้ารองเท้า
ไม้แขวนเสื้อ
ไม้แขวนเสื้อ
อย่างนี้ค่ะ ทำไมถึงต้องมีไม้แขวนเสื้อแบบนี้น้องๆที่
ครับ
อืม
พิการสติปัญญาเนี่ยค่ะ เอ่อ เขาจะต้องฝึกสมาธิ แล้วก็กล้ามเนื้อมัด มัด มัดเล็ก
อืม
ก็คือนิ้วมือเขาอะค่ะจะทำงานอะไรไม่ได้
อ๋อ
มันจะแบบ
อ๋อ
มีเกร็ง เขาก็จะนั่งนั่งเอาไม้แขวนเสื้อเนี่ยมาสอด เอา เอาลูกปัดใส่เข้าไป แต่ทำให้
อ๋อ
อืม
มูลค่าเพิ่มแล้วก็ขายได้ราคาขึ้นแล้วคนเอาไป
เพิ่มด้วย
อืม
อ๋อ
แขวนเสื้อก็สวยงามค่ะ
ครับ
นะอ่ะมีนี่อีกน้ำยา
ฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะ
อันนี้ น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานนี่ท่านผู้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ชม
ครับผม
น้ำยาล้างจาน
ก็ถูกมากยี่สิบบาทอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ยี่สิบบาท
อืม
อุ้ย
ถูกมาก
ราคาดีมาก
ค่ะ
ช่วยกันนี่
นะฮะ
ค่ะ
สบู่สบู่มังคุด
อ่า อันนี้สวยค่ะ มันเหมือนมังคุดมาก
สบู่มังคุด
น้องๆก็ทำ
แล้วมันเป็นกลิ่นมังคุดป่ะแม่
ค่ะ เอามังคุดมาทำเลยค่ะ อ่า
อืม
อ๋อ
มันสารสกัดจะได้ขัดผิวคนที่เป็นผิวด่างผื่นคัน
อันนี้ สบู่นมข้าว
ค่ะ
อ๋อนมข้าว
ค่ะ
นะครับหมวกหมวกนี้มาจากอุดรเหรอ
ใช่ค่ะ มาจากอุดร
อุ้ย
อุดร
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีรองเท้านะครับ
อืม
มีกระเป๋านะครับ มีกระเป๋าผ้าก็มีนะครับ หรือว่าเป็น กระเป๋าแบบนี้ก็มี อุ้ยนี่เก๋มากเลยพี่พศ
ค่ะ
ใส่หมวกแล้วไปนู่นเลยไหม
ไปไหนพี่
สอนอทองหล่อ
<laughs>
<laughs>
อ่านี่พวงมาลัย
ค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะพวงมาลัย
นะฮะ นี่เป็นพวงมาลัยด้วยนะครับหรือว่ากระเป๋าแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะฮะ อย่างที่บอกไปครับ ช่วยเหลือทั้งหมดมี สิบเอ็ด ศูนย์ด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ของสินค้าเนี่ยก็มาจากทั่วประเทศในไทยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ ถือว่าช่วยน้องๆ ยาดมก็มีนะ ยาดมหอมมากเลยอะ
ยาดมยาดมยาหม่อง
ยาดมหอมมากเลยคุณผู้ชมนะฮะ ท่านใดเนี่ยที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือโทรไปสั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง ห้านะครับ
ผมเช็ดเท้าก็มี
ผมเชียร์ทางก็มีนะฮะ
อันนี้ฝีมือน้องๆที่อยู่ที่มูลนิธินะครับ
น้องๆทำด้วยมือเลยค่ะทอเองค่ะเลยใช่ค่ะ
จริงเหรอ
อืม
น้องๆทอค่ะ
โอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็การแมทสีสวยมากเลยการแมทสีสวย
อืม อืม
<chuckles>
มากจริงๆนะฮะ หรือว่าท่านใดที่สนใจจะบริจาคนะครับ
อืม
ก็สามารถบริจาคนะครับ ได้ที่ตามธนาคารที่ทุกท่านนะครับสนใจได้เลยที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอ
เนี่ยขึ้นหน้าจออยู่นะครับรวมกันนั่นเสื้อก็มีเสื้อ
นี่ค่ะเสื้อมัดย้อม ผ้าพันคอมัดย้อม
ผ้า
อุ้ย
หมวกมัดย้อมค่ะ
พันคอเสื้อมัดย้อม
เสื้อมัดย้อมก็มี
ค่ะ
แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ราคาไม่แพง
ค่ะ
นะครับลองโทรไปสอบถามดูศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง ห้านะฮะ
ครับผมนะฮะ
ร่วมกันทำบุญ
นี่ฮะเป็นไงพี่พศดีไหม
อืม อันนี้ที่วางหม้อแล้วป่ะ
ใช่ค่ะ
วางหม้อเวลาหม้อหม้อหม้อข้าวร้อนๆนะ
ใช่เวลาเราเอาของตั้งโต๊ะทานข้าวเดี๋ยวจะได้โต๊ะไม่พองอะค่ะ
ใช่
อ๋อ อันนี้มาจากสงขลา
ใช่ค่ะ นี่มาจากศูนย์ใต้
อุ้ยคุณผู้ชมมาจากสงขลาเลย
คือมูลนิธินี้เขาอยู่ทั่วประเทศ
ศูนย์ใต้
ครับพี่พศ
ใช่ค่ะ
ดูแลเด็กเด็ก ปัญญาอ่อนทั่วประเทศ
อันนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ
นะคะสำหรับคนที่เริ่มเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดตีบเอาไว้กำเขาจะกล้าม
อันนี้อะไร อ๋อเอาไว้กำ
อ๋อ
เนื้อเขาจะขยับได้ค่ะ
เขายังอืม นะ
ก็จะทำมาค่ะ
อ๋อ
อืมแล้วไม่ไข่เค็มแนะนำแล้วอันนั้นล่ะสมุดอะไรนั่นน่ะ
ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นการ์ดซึ่งปัจจุบันเนี่ยสมมุติว่าเราจะอวยพรวันอะไรต่างๆค่ะเป็นการ์ดเปล่าทางศูนย์ฝึกอาชีพประภาคารปัญญาค่ะจะทำการ์ดในรูปแบบต่างๆโดยได้รับความกรุณาจากคุณจักรพันธ์โปษยกฤตค่ะเอาภาพ
ครับ
อืม
วาดดอกไม้ต่างๆมาให้
สร้อยก็มีสร้อยกิกุอนุเนะนี่
อ๋อ
ค่ะ
อุ๊ย อันนู้นก็น่ารัก
น่ารักน่ารัก
ค่ะ
นะครับ อ่า ถือว่านะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะที่จะที่จะนะครับช่วยเป็นหนึ่งในแรงสนับสนุน
ร่วม ร่วม อืม
ค่ะ
น้องๆนะครับ
สนับสนุนน้องๆ
ให้น้องๆนะครับได้มีวิชาติดตัวนะครับ หรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้เนาะนะครับ
ค่ะ
ก็มีแบบเยอะแยะมากมายเลยใช่
อืม
ค่ะอยากให้ทุกๆท่านนะคะเข้าใจว่าเอ่อถ้าเราให้โอกาสเขาอะนะคะน้องๆเหล่านี้ถ้าเขาไม่ได้รับการพัฒนาสมองจะฝ่อไปเรื่อยๆเขาก็
ไหมครับ
อืม
อ๋อ
จะเอ่อหงิกง่อยจิบจับไม่ได้เดินเหินไม่ได้บางคนก็ต้องนอนติดเตียงแต่ถ้าเรา
อืม
อ๋อ
ได้รับการพัฒนานะคะเขาจะพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้ทำใดได้เคลื่อนไหวเขาชีวิตจะมีค่าค่ะบอกว่าธีมของมูลนิธิปีนี้ก็คือโอกาสที่ไม่เคยมีกับชีวีที่เปลี่ยนไปคือ
อืม อืม
อ๋อ
ทุกท่านที่ได้กรุณาแม้แต่คุณพจน์แม้แต่ทางรายการก็ได้ให้ความเมตตาต่อเด็กๆหยิบยื่นโอกาสเนี้ยค่ะน้องๆเขาจะดีใจว่าของที่เขาทำแล้วมีคนสนใจของที่เขาทำแล้วบอกมีคนรับประทานอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านี่สาคูไส้หมูสาคูไส้หมู
ครับ อ๋อ นี่ฮะ
จ้องจ้องจะกินอยู่ตั้งนาน
พี่พศลองทานไหมลองทานไหม
นี่ สาคูไส้หมู
ที่บอกไปคุณผู้ชมนะถ้าเป็นอาหารเนี่ยสามารถออเดอร์ได้นะครับสามารถออเดอร์ได้เป็น pre-order นะฮะนะครับหรือว่าสิ่งของเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือได้นะครับ
นะ pre-order ได้ อืม
คุณ
ครับผม
แล้วอาหารน้องๆทำด้วยอร่อย
พจน์ลองชิมดูว่าอร่อยไหม
อร่อยด้วยคือเมนูเด็ดเลยคือ
ค่ะ ก็
สาคู
สาคูค่ะ
ครับ
อร่อยหมดเลย
ค่ะแล้วก็แล้วก็ไอ้ขนมจีบเนี่ยค่ะเนื่องจากคนอื่นทำตัวเล็กๆแล้วก็เนี่ยเขาสดใหม่เพราะว่าทำเฉพาะตามสั่ง
อร่อยหมดเลยเนอะพี่พศเนาะ
ทำตัว
ถ้า
อ๋อ
ใหญ่
ถ้าเกิดเวลาเรามีประชุมอะแล้วเบรกอะค่ะ
ครับ
ตอนบ่ายอะค่ะ coffee break ตอนบ่ายจะสั่งได้เลยอะค่ะมันไม่แพง
เนาะ อิ่มทั้งน้อง อิ่มทั้งใจนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วกาแฟก็สั่งได้นะคะก็จะ
กาแฟอร่อย
ใช่เขาอร่อยมาก
มีขวดไปเติม
กาแฟ
สาคูไส้
ค่ะ
อร่อยมากจริงๆกาแฟ
หมู
ค่ะ
อร่อยมากนะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชมครับท่านใดที่สนใจนะครับขอที่จะสนับสนุนนะครับน้องๆนะครับ สามารถนะครับติดต่อนะครับไปได้ที่ไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง ห้านั่นเองนะครับ
ในทางกลับกันนะคะหากท่านพบเด็กที่ไหนที่น้องๆพิการทางสติปัญญาแล้วก็อยากจะให้ทางมูลที่ช่วยเหลือก็ติดต่อมาได้เพราะทางเรา
อ๋อ
อืม
ก็จะยินดีดูแลพัฒนาแล้วก็
ติดต่อไปที่เบอร์เนี้ยอืม
จนเขา ค่ะจนเขาสามารถช่วยตัวเองได้ค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
นะครับ
อ่ะมีกาแฟกาแฟเป็นยังไงไหนไหนกาแฟพี่
อุ้ย
มีโชว์ที่เราเออจะยกให้พี่
อยู่ไหน
นี
อืม
่
ค่ะ
นี่หวานห้าสิบพี่พศหวานห้าสิบนะฮะ
อืม
กาแฟอร่อยมาก มีกี่สาขาครับกาแฟครับ
ค่ะ มีกี่สาขาลูก
ก็มีสามสาขาค่ะ
อยู่ที่ไหนบ้าง
แล้วก็อยู่อยู่ที่โรงเรียนปัญญาวุฒิกรแล้วก็ที่มูลนิธิค่ะแล้วก็การบินไทยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ มี
อ่า
อืม
สามสาขา
อันนี้คือตัวเขาดูแลก็คือเขาวิ่งลอกไปที่โรงเรียนปัญญาวิทยกรอยู่ตรงติดตลาดบองมาเช่นะคะก็มีร้านหนึ่งแล้วก็ที่การบินไทยที่ถนนวิภาวดีให้น้องๆไปขายอีกร้านหนึ่งแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่มูลที่คือสี่แยกราชเทวีแต่จริงๆแล้วทั่วประเทศมีแปดสาขาค่ะ
ครับ อ๋อ ที่ทั่วประเทศอยู่แปดสาขาแต่เรา
ใช่มีแปดสาขา
นั่นบ้านเรามีสามสาขาใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้โหวิ่งงาน
ใช่ค่ะ
อืม
ทุกสาขาเลยเหรอเนี่ย
อืมอ่ะ
ลูกค้าเยอะไหมคะ
ครับ
ก็วันอาทิตย์ก็เงียบมากวันอาทิตย์ก็ขายดีมากค่ะ
อ๋อทีก็เงียบทีก็ขายดีนะฮะเอ้ไปอุดหนุนกันนะไปอุดหนุนกันครับ
อืม น่ายังไง ฮะยังไงก็โทรไป ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่งถึงห้านะครับ หรือว่าบริจาคได้ตามบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับอ่ะก็ต้องขอขอบคุณเอ่อดรสายสมวงศาสุรักษ์นะครับและ
ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดี
น้อง อุ๋มอิ๋มนะฮะ
อุ้มอิ่มค่ะค่ะ
ที่มาร่วมรายการแล้ว
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
เราต้องเบรกสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปฟูฟ่องหมูกรอบนะ หมูกรอบเจ้าดังย่านพุทธมณฑลสายสองอร่อยจริงสมคำร่ำลือนะครับออเดอร์
ก้องซด
พชร์มู